สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราอยู่ที่โคกบัว เยี่ยมเยียนนะคะ บุญเหลือบุญรอดนะคะ เอ้า โอ้โห รอย่าบ่นี่ ฮะ ดาด้าไปไหน ดาด้าน่ะ ดาด้า ดาด้า อ้าว รอย่า ใครไปเกี่ยวหญ้าให้หรือยังเนาะนี่ มีคนไปเกี่ยวหญ้าให้หรือยัง นะ น่าจะมีคนไปเกี่ยวหญ้าให้แล้ว อยู่ทั้งพูดนู่น นู่นนะคะ นู่นนะคะเงียบกริบ เงียบกริบ นู่นนะคะ ทุ่งนาปลายทุ่งนะคะ ทุ่งนาปลายทุ่ง โอ้ โอ้เขาเกี่ยวอะไรหนู อ่ะ
นั้นเฮ็ดอ้ออยู่นี่ระยะที่เลย เฮ็ดอันก็ยังไง เห็นดอกมันนี่ละมันนี่เก็บ แล้วมันหาย
เอา วันนี้ได้เยอะไหมวันนี้ได้เยอะไหม
ไหนน้ำตาไหลเห็นอะไร ไปตัดกอหญ้าเสียดายสุดเสียดายถั่วนี่กำลังงามเลยย่านี่
ไหนอะไรน้ำตาไหลน้ำตาไหล อะไรน้ำตาไหลเจออะไรน้ำตาไหล
ค่อยว่าค่อยปลูกถั่วไว้ทำไมไม่เห็นถั่วค่อยเห็นต้นหญ้าค่อยก็เลยตัดต้น
แต่โท
โอ้แจกถั่วกินแต่เช้าเลยบน
หญ้าตัดมามีถั่วกำ ลังออกลูกก็เลยโอ๊ยสุดเสียดายน้ำตาไหลเลย
เหรอ ของพี่ยูโรบ่
เออ
อันนั้นไม่ต้องล้างเลยใช่ไหม
ไม่ต้องล้างไม่ได้ทำอะไรเลยปลูกไว้ธรรมชาติ
อุ้ยหวานมาก
ปลูกทิ้งไว้ซื่อๆ
หวานเนาะ เอาผู้เจ้าบ่กินบ่เอา
มันกินแล้วเด้ฝักหนึ่ง
บ่
มันกำลังออกลูก
เอาไป
เอาไปบ่เกี่ยวเยอะ
ไป
ไปเกี่ยวหญ้า แล้วจะเงอะจะแงมองอยู่น่ะ
อืม
อร่อยอร่อย
เออช่างแงมองหาสวเอ้ยหิวแล้ว
ได้แล้ว เป็นเรื่องปกตินะ
เอาก็เลยประดาเอาโง่ผู้ว่าเลยว่าเราว่าผู้ว่าจะเดินยางหันละ ลาวมาเสร็จเรามีเห็นประดาว่ามีเห็นโง่ได้โง่เฮงานใหญ่แล้วงานเข้าแล้วก็ฟ้าวแล้ว
จะเอ็มมาไม่เห็นวัว
เออ
คิดว่าวัวหนีหายไปแล้ว
อืม
สวงานยุ่งอีกงานเข้า
จะมาถ่ายวัวสักน้อยแกบอก ก็เลยบอกว่า
แล้วไปวัวไปอยู่ไหน
พูดมันไปหลบนอนอยู่
คอยก็เหมือนกันอย่าว่าแต่จ่าเอ็มเลย
ว่า
<laughs> คอยบอกว่าวัวหายไปไหนกำลังจะโทรตามหาดาด้าพอดีเห็นมันลุกนุ่น
อืม
ก็เลยโอ้ยโล่งอก
ก็เลยตก
ตามไป บรรยากาศนะคะที่สวนยางเกี่ยวหญ้าเหมือนเดิม นะคะเพราะวัวจะได้กินหญ้านะเพราะเขาก็หิวเหมือนกัน นะวัวก็เหมือนคนนี่แหละ FC นะถึงเวลาหิวก็หิว นะคะแล้วก็กินได้เยอะด้วยนะคะ นี่ เดินมาก็เก็บตะกร้าได้ตะกร้าหนึ่งไม่รู้ตะกร้าใครนะ FC วางทั่วไปหมดเลยฮะเดี๋ยวก็หาไม่เจอ ไปตรงไหนไปตรงไหน
มาเกี่ยว
โอ้หญ้าหนามมากหญ้าหนามมาก
ต้นยางให้
นี่นะ FC
สวนเลย
ไปไปไป
เจ้าของสวน เขาจะได้ เดิน กรีดยางสวยสวย
ป้าไม่ได้ใส่บูทมาเดินยากอยู่เด้อนี่
จะดูยางกับคุณ
ไป
ของอา พักนะคะดู
ไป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 โอ้ตรงนี้งามตรงนี้งาม
ตรงนี้งามมาก
ตรงหญ้าชิงามมากเลย
ป้าดาบอกว่าเกี่ยวให้เป็นหน้าเป็นตาไปเนาะ
เกี่ยมเป็นหน้าเป็นหน้าไป
แล้วเวลามันแห้งเราก็ย้อนกลับมาใหม่นะ
โอ้โหสวยงามสวยงาม เริ่มเกี่ยวแล้วนะ FC ยามเช้าเช้า
นี่แหละ งามกำลังพอดีพอดี
พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น สวยงาม
ล็อกนี้ก็พอเนาะวันนี้เอาล็อกนี้
ล็อกนี้ก็พอโอ้จ้ะ
มื้ออื่นก็เอาล็อกนั้นน้ำ
หมาเกี่ยวหญ้าให้วัว
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดี
มันบอกว่าหมา
ค่ะเกี่ยวหญ้า
<laughs>
นี่นะคะสวนะคะ วันนี้ไม่เคยเกี่ยวไกลนะคะเกี่ยวที่ ใกล้ๆคอกวัวที่สวนยางหญ้ากำลังงามนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เกี่ยวมันก็จะตก เราต้องรีบเกี่ยวค่ะ เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวช้าช้า
ชา ชาเกี่ยวธนาแม่เกี่ยว อย่ามัวแลเลี้ยวเมื่อเกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเองลาลาลา
เกี่ยวเถอะนะแม่ เกี่ยวข้าให้งัวแม่
เอ๊ะ สรุปแล้วคืออะไรไปนั่งอะไรอยู่ในสวนน่ะ ฮะได้1 ชั่วโมงแล้วบ่น่ะ ไม่ธรรมดาดาด้านี่นะ โอ้โหได้เดินไม่เดินเดินต้องไปจะ ไม่ได้หลับได้นอน
เมื่อวานนี้คลิปไม่
โอ้ย
มีพันเลยเมื่อวานคลิปร้อยโอ้ยอ่อนใจเลยตอนนี้
FC โอ้ ย FC ฝากชมคลิปให้หน่อยเด้อ
ชมรับชม ฝากดูคลิปให้ถึง5 นาทีแล้วก็
ฝากดูคลิปให้ถึง5 นาทีด้วยเด้อ
ฝาก ให้ด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อวาน
ขอบคุณ FC ทุกท่านมากเลยค่ะกำลังใจ
สงสารสวหน่อย
มาเกี่ยวหญ้าจ้ามาเกี่ยวหญ้า มาเกี่ยวหญ้ามาเกี่ยวหญ้าหญ้าสวยมากเลยท่านผู้ชม หญ้ากำลังอ่อนๆสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะแผนกเกี่ยวฮะแอดแอนก็แผนก แบกไปฮะ
แบกไปเลย
ให้มันกินรอบเช้าก่อน
กินเลยรอบเช้าน่ะ
เพราะว่ามันได้น้อยเมื่อกี้มองชะเง้อชะแงะเลี้ยวๆนั่น
เมื่อวานนี้ หญ้าน้อยมากนี่หญ้า นี่เอาไปให้กินโลด
มันตื่นอยู่เหรอเมื่อกี้ค่อยไปทำความสะอาดมันบอกว่าอย่ายุ่งกำลังนอนมันบอก
บอก อันนี้ตื่นมาพอเห็นเราเดินมาปุ๊บมันมองเลย
เหรอ
มันบอกว่ามาแล้วเสียงนี้
พลิกลง
มันบอกมาแล้วเสียงนี้ได้ยากินแน่นอนว่ะ
เดี๋ยวนี้มาแล้วอุ่นใจเลยบอก
มาเสียงนี้มาแล้วอุ่นใจ
สวัสดีค่ะ
เอ้ ยจะได้เกี่ยวไหมเนี่ยเอ้
ย่าอย่าเพิ่งเกี่ยวหมดนะย่ารอด้วยนะย่า
ยเร็วๆโอ้โห
โอ้ยสวัสดีสวัสดี สวัสดีนะคะ FC มาเกี่ยว
ขึ้นไลฟ์สองบ่
โอ้ยจะขยันอะไรขนาดนั้นแท้
เอา
ขึ้นไลฟ์สองอีกแล้วบ่
ภาพสวยๆนี่
เอา
เขาเรียกว่าภาพตรงปกไงไม่ได้จกตา
อันนี้เราก็จะแบกนะ FC
ภาพตรงปกไม่ได้จกตานะคะไม่ได้หลอกนะคะ FC นี่เกี่ยวหญ้าจริงๆนะคะหญ้าสวยมากนะคะ
โอ้ยอย่าเผลอล้มนะรับรองคัน
มาลุยเลย
เกี่ยว โอเคเลย
ลุยเลยลุยเลย
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวจ้าจ้าเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวจ้าจ้า
เกี่ยวธนาแม่เกี่ยวย่นโยน
เกี่ยวเถอะนะพ่อเกี่ยว
ไปเอาไปเลยแบบนี้นะ
ไปเลยเนาะ
นะเดี๋ยวก่อนยัง
ยังเอาอีก
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวพอจะไปแบกไปจะได้คุ้ม
จะได้คุ้มแบบเย็ดลง
ค่าแรงแบก
ประดายัดลงเล็กๆ ประดายัดเเออ ประดานยัดได้การเลยแหละ
โอ้โห
วาบเลยบ่
ยังไงก็อย่าลืมเกรงใจคนแบกด้วยเด้อแต่ยัง
ก็เจ้าก็แบกไป้เลย
โอ สวยงามสวยงาม
เจ้าก็แบกไปเลยไม่ต้องรอให้มันหนัก
เออ ก็บอกให้มันพอได้สักน้อย
ยังไม่พอ ยังไม่หนัก
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หนักอย่างนั้น
ฮะ
ให้มันได้เต็มนิดหน่อยก่อนอย่าไปกดมันเด้อ
จัดเต็ม
อ่ะนะเดี๋ยวเราแบกไป FC
จั ดเต็มจัดหนักจัด
<laughs> จัดเต็มจัดหนักจัดเต็ม
จัดเต็ม
หญ้าหนามเราก็เกี่ยวออกนะย่าเวลาเรามาเกี่ยวรอบหน้าเราก็จะได้ไม่หนาม มันเกาะ นั่งเอานะคะ FC มันจะได้ไม่ปวดหลัง
เออได้แล้วพอแล้วพอแล้วนี่
พอแล้วป่ะ
โอ้โหหนักจริงๆเลยเพราะว่าเอามามาเยอะมา
ไปวะ
มา เออ
มาอีกไหมนี่
เออ
พอแล้ว
เออ
เออเหมือนแบกมัน
สมัยแต่ก่อนเราแบกมันเลยเนาะย่าเคยแบกอยู่บ่
แมน แบก
แบกมันขึ้นรถ 10 ล้อน่ะ
แบกอยู่อ้าว แมน เคยแบกอยู่
เหมือนคนสวนเลย เหมือนคนสวนมันเลยนะ
แบกมันขึ้นรถ
โอ้ย ดอกจิกดอกจานบานย้ำหน้าแรงแก้มสาวแดงแดงระบิ่งบานตอนไหนหอมหวนยวนใจสนายเล่า
นั่นฟังเพลงพร้อมพี่น้องสวกะลำเป็นเด้อ
สาวผู้ไทยผู้ใด อ่ะไผไผเอิ้นว่ายอสาว อะไรเนาะ สาวผู้ไทยรอ รอแล้วรออายบ่มา
โอ้หนามมากเลยตอนนี้ น้ำเยอะอ่ะร้องไป
จำไม่ได้แล้ว
เฮ็ดเพลอ
เพลงอะไรวะเนาะเพลงอัน เพลงผู้ไทยน่ะนะ
เข้าไปไปถึงบ้านตาโอ่งนะ
โอ้ยไปเลย
บ้านตะโกงเลย
ไปถึงเลย
เอาย่านี่เขาไม่ขุดมันเหรอย่า ฮะ
เขายังไม่ขุด
ยังไม่ขูดเดี๋ยวเขาก็ขูดแล้ว
ยังไม่ถึงเวลา
ถ้ามันขึ้นเขาก็กลนไถกลนแล้ว
เขาก็ต้องรอดูเวลาเนาะ
อันนี้มัน2 ปี
รอดูเวลาเนาะรอดูราคา
ราคามันขึ้นเขาก็กลเลยราคามันตกเขาก็ เยอะไว้ก่อนที่เขาเยอะ
บางคนเขาก็ปลูกใหม่บางคนเขาก็ยังไม่ขุดเนาะ
มันปลูกไม่พร้อมกัน เขาขุดไปขายแล้วเขาก็ปลูก ใหม่
มาอินทิรา
ไปหาเห็ดกันไหมพาดาด้าไปหาเห็ดโคน
ฮะ
ดาด้าชอบหาเห็ดโคนในป่า
อุ้ยลูกสาวไปเก็บเห็ดนะย่าชี นี่แต่ดอก
ได้จนหวาบอก
นะ
ได้เยอะไหม
มีแต่ดอกตูมตูม
แมนสิ
โอ้คนละสิเข้าป่าอีกแล้วมือนี่นะ
เห็ดอะไร
เห็ดปวก
โอ้ ไม่ได้ถามเนาะถามลูกตะโกงว่าเห็ดปวกออกไหมแล้วตอนนั้นแกบอกว่าเห็ดออกแล้วมีมาหาเหรอ
ตอนที่ฝนตกดุๆเนาะ
ฝนตกนะตอนที่ประดาได้เห็ด
เอานั่นน่ะอันเขาว่าน่ะ นี่เขาไปห้ามอายุดอนนี้ละย่า เขาไปห้ามอายุดอนนี้ละ เขาว่าน่ะเขาไปเก็บอยู่โหหน้าอันองค์ปู่หันละเขาว่าน่ะ เฮาคือนอนอยู่สะเฮาคือนอนรับพับทิอยู่เฮาคือ ไม่ได้มาหา
แต่จะเป็นป่าที่เราไปหาเห็ดตรงไหนอ่ะ
เราว่าเห็ดแล้ว สงสัยจะป่านี่แหละ เขาบอกว่าเห็ดออนไลน์ลายจะแกขึ้นไม่มาหาเรา
นั่นละ
โอ้ยก็มีจัก
วันนี้ไปกันไหม
นั่นแหละเดี๋ยวถามตะโกถาม
เห็นน้องวีไปเก็บนาได้แต่อันดอกตุ่มกำลังระบาดนั่นละ
ลูกเขาแล้วก็เราก็จะไป
คอมเมนต์ตื่นเช้ามาน่ะบานฮะเขาไปเก็บก้อนยันเขาไปเก็บน่ะนะ
ป๊าดย่าไม่อ่อนจริงเลยเนี่ย
แต่เช้าเลยบอก หน้าอ่อนมากเลย
เป็นไงน้ำลายไหลสามหยดเลยเลยอะพี่แอน
ฮะ
น้ำลายงัว
อ้าวดูกล้องแล้วดูกล้องดูกล้องแล้วคน
ไม่เห็น ดูแล้วก็เห็นอยู่เดินมาน่ะจะเอาไม่เอาเดินใช่ไหม
เออไม่เอา
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออขยับไปแล้วขยับไปเลย
มาขยับมาขยับมาแล้ว อุ้ยยังไม่ อู้สวัสดี FC มาเกี่ยวหญ้าก่อนจ้า
เห็น
อ้าวสวัสดี
ขยับมา
ขยับขยับขยับเข้า
ขยับขยับขยับ
ค่อยว่าขยับกล้องตรงทางนี้เจ้าก็เกี่ยวมาทางนี้ดีกว่า
มาสิ กระแสะกระแสะกระแสะเข้ามาสิ
เจ้าเอากล้องไว้หันหน้าทางนี้เจ้าก็เกี่ยวมาทางนี้ดีกว่า
เห็นอะไรไหมข้างหลัง
เอ๊ะ ฮะ
เออเออเออ เออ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 ใช่ใช่
มันไป เออ
เออเออ
เข้าทาน
เออใหญ่ กระแซะกระแซะกระแซะเอามาสิ
กล้องพี่แอนสองตัวเนี่ยไม่เหมือนกันเลยเนาะ
เกี่ยวยากก็มันนะถ้าเราได้เกี่ยวข้าวก็ยิ่งมันกว่านี้อีก
ไม่ยาอ่อนอย่างเงี้ยมัน
มันน่าเกี่ยวไงมันไม่ต้องเลือกไงถ้าเราไปเกี่ยวตรงนั้นน่ะมันไม่มันอ่อนมีแก่ผสม
ก็ตอนเช้าๆนะมันคมนะ
กัน
ทุกคนเนียงทุกคนเนียง
เปลี่ยนความตั้งใจ
งานไม่เคยลืมเลยเนาะเนื้อเพลงนี้นะ
ไปไหนแล้ว ตื่นหรือยัง
เดี๋ยว
นาฬิกาปลุกไปรอบนึงก็ยังไม่ตื่น
เลิก
ลบไปจากความอันนี้ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไปเลย
สีเหลืองอ่ะ
ฮะ
ไปเลย
ตื่นความตั้งใจคือแกร้องตลอด
อ๋อ
คือมันจะติดปากไง
เพราะว่าไม่เพราะว่าเขาจะร้องตลอดแล้วว่าจะถามป้าแถวบ้านตื่นหรือยังเปลี่ยนความ
โอ้
เขาตื่นหรือยัง
โอ
ยัง
เพราะว่าตื่นมาเขาจะร้องเพลงนี้ตลอด
้ เอา
มันติดเป็นปาก
มันติดปากใช่ไหม
ติดปากไปแล้ว
ตื่นหรือยัง
จ้ะ
ไม่ทันนะ บอกให้
มัน
ยังไม่ได้ทักทายด้วย FC เด้อเกี่ยว
นะฮะจ้ะเอาเกี่ยวนะอ่ะ VS ระวัง
เดียว
ย่าชิกับป้าดาครับใครจะเกี่ยวก่อนใครจะไปก่อนเอา1 2 3เอา1 2 3ระวังเกี่ยวด้วยเกี่ยวมือด้วยอย่าเกี่ยวมือนะ
เดี๋ยวเคี้ยวฝ่ามือ
FC โอ้โหเชียร์เหมือนเชียร์
โอ้ยย่าที่เขาจะถึงเส้นชัยแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหแบบโอ้โหสนุกมากเลยท่านผู้ชมโอ้ยเราต้องไปเชียร์อยู่ข้างหลังแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
เชียร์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 เร็ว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 
โอ้โหเอาเร็ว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 ย่าชิย่าชิเร็วเร็วย่าชิ
โอ้ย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 ย่าที่จะไปแล้ว
ย่าชิเกี่ยวหน้าเดียวครับ FC ป้าดาเกียร์สีหน้า เร็ว
เฮ้ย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 ไม่ทันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วโอ้โห
เร็วเร็ว โอ้ดาดา ไปเร็ว
เกินไป เดี๋ยวมันคมมาก
เดี๋ยววางมือเด้อ
เฮ้ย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 โอ้
เฮ้ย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 ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วตอนนี้กำลังตามไปติดๆเลยตอนนี้ดาด้ากำลังตามไปติดๆเลยโอ้ยดาด้าจะแซงแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดยอดเฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาตกใจ
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวได้เร็วมาก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเรายอมแพ้ดาด้าแล้วงั้น
เฮ้ย เฮ้ยกำลัง
ยอมแพ้ดาด้า
เรารู้แล้วดาด้า
แซงแล้ว
แล้ว
เก่งมากเลย FC
ตามขึ้นไปติดๆแล้วเอ้าย้ายกล้องย้ายกล้องย้ายกล้อง
นั่นนั่นนั่นบอกแล้วบอกแล้วอย่าทำแบบนี้หมามันเห่า
อ้าว อ้าวอ้าวเขาทักทายเราแล้ว
อย่าตกใจอย่าตกใจ
เอาอ่ะโอ้โหระวังดาด้ากับยาชิดาด้ากับยาชิระวังอ่ะโอ้โหยาชิโอ้ดาด้านำไปแล้วยาชิกำลังอืดๆอยู่แล้ว <laughs> ยาชิบอกไม่ไหวถอยดีกว่า
พอหรือยัง
แข่งเกี่ยวย่าฮะ
ตุ้มตุ้มตุ้มอยู่เห็ดออกไหม
โอ้เห็ดออกไหม
จะไปหา
โอ้โหดู
เราจะ
FC ดูฮะดาด้าใจเย็นดาด้าใจเย็น
ขอไปเก็บเห็ด
โอ้โหยาชิบอกว่าไม่ขอยอมแพ้แล้วขอยอมแพ้แล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
รอหน่อย รอค่อยหน่อย
เออ <laughs> ป้าจะตะบอก
ไป แล้ว
เดี๋ยวป้าที่บ้านไปถอดเสื้อหอบ
ถึงเส้นชัยแล้ว
นี่
แล้วก็เสื้อก็ไม่ได้มีอะไรดูเรื่อง
<laughs> นะฮะไวมากเกลี้ยงเลยนะแผงนี้ฮะ FC ดูนะนี่นะหน้านี้หมดเกลี้ยงเลยโอ้ อ่ะเก็บป้าที่บ้าน
เก็บแล้วถอดเสื้อก่อนเลย ย่า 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 ยืมกระสอบปุ๋ยเข้ามาลูกนึง ยืมกระสอบปุ๋ยเข้ามาลูกนึง
ภาษาอังกฤษเยี่ยมเยี่ยมนะคะคุณ อรสานะคะคุณจตุพรป้าดา มือไม่ไวทำอะไร มือไวทำอะไรก็เร็วขยันมาก คุณนะคะคุณจตุพร สบายเลยมีสวเอาใจ ใส่เกี่ยวหญ้า เอา จำลองนะคะคุณกาหลง
ไงเห็ดไงนี่ไงเห็ดนี่ไง
ฮะ เฮ้ย ย่ามีเห็ดมา ไปดู
เห็ดติด ไม้มา
ไม่อะไรอันนี้ที่เขาเอามาส่งเขา ยืมเขาไปแล้วก็ไปเอามาส่งจ้า
โอ้นี่แหละเห็ด
เห็ดขอนขาวนี่ FC นี่เห็ดขอนขาวจ้านนแบกไปนำหน้าไปให้เขากินตอนเย็น
อธิบายไม่ให้กินเลย
เออเป็นอย่างเนาะคุณบุญเหลือนี่
ไม่ใช่มันอยู่ท้ายเพราะอะไรมันดูดนมแม่มัน
บอก
เออไปเดินมาเมื่อกี้มันดูดตุ๊บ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 อยู่
จ้องจะดูดนมแม่อีกแล้ว นี่เยอะอยู่เด้อนี่นั่น
กินลูกกิน
นี่ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เอาออกจากคอกแล้ว
แม่ดึงเชือกออกให้มันติด มันพันกัน
อันนี้ให้กินแบบรองท้องก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจด้วยจ้าขอบคุณค่ะ